ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร อาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากหลาย ๆ แห่งในโลกเลย แล้วก็มารวมกันอยู่โดยพ่อครัวหนึ่งคน และก็ทำจานนี้ออกมา อาหารจานนี้ชื่อว่าอีหมี่เป๋าฮื้อจักรพรรดิ
อีอีโทษโทษอีมี
อีหมี่แต่ว่าใช้เป๋าฮื้อทำ
โอ้โห
บู
คือไม่ใช่มีแต่แฮมอย่างที่เราเคยกิน
ครับ
โอ
แต่เป็นการที่ว่านอกจากแฮมแล้วยังมีเป๋าฮื้ออีกและเป๋าฮื้อก็ไม่ใช่เป๋าฮื้อธรรมดา
้ หือ
เป๋าฮื้อจักรพรรดิ
เอามาจากเม็กซิโก
ว้าว
ซื้อจากเป๋าฮื้อเม็กซิโกมาทำด้วยไม่ใช่แบบเป๋าฮื้อแบบตรงไหนก็ไม่รู้
โห นี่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 
ครับ
ท่านผู้ชมครับร้านนี้ชื่อร้านว่าคาซาบลู
ครับ
คาซาบลูจะมาสอนเมนูนี้ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณกิติพงศ์ทรงเศรษฐกิจจากร้านคาซาบลูครับ
พี่ท็อปครับ
สวัสดีครับคุณน้อง
พี่ท็อปสวัสดีครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ครับ ครับสวัสดีครับคุณท็อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท็อปครับ ร้านคาซาบลูอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ถนนนางลิ้นจี่ครับ
อยู่ถนนนางลิ้นจี่
ใช่ครับแถวพระรามสามครับผม
อยู่แถวพระรามสามอยู่ตรงไหนบอกเลยเข้ามาใกล้นิดนึงครับอ่า
พี่ท็อปชิดมาอีกนิดนึงครับ
ครับผมใช่ครับก็
ครับครับ
อยู่ใกล้แยกซอยอมรนะครับถ้าเกิดเข้าจากทางสาทรมาก็ผ่านสวนพลูก็เข้านางลิ้นจี่ก็จะถึงที่ร้านเลย
อ่า อ่าอย่างนี้ง่ายเลย
ครับผม
เดี๋ยวปักหมุดให้อีกทีง่ายยิ่ง
ครับ
ครับ
ขึ้นอีกแต่ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าร้านเนี่ยขายอะไรเป็นหลักครับ
ขอบคุณครับ ร้านนี้จริงๆแล้วนะครับเป็นสูตรประจำตระกูลเกือบแปดสิบปีนะครับ ถ้าใครคิดถึงขาหมูราชวงศ์นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นสูตรของทางคุณแม่ยายของผมเอง
ครับ
นะครับเป็นครอบครัวเราเองที่ทำมาเมื่อสมัย
อ๋อ
ขายอยู่ท่าน้ำราชวงศ์นะครับ
คือเรียนท่านผู้ชมนิดก่อนว่าคำว่าขาหมูราชวงศ์เนี่ยคือดังสุดๆแล้วครับในเจ้ายุทธจักรด้วยกันถ้าแถวนั้นนะฮะแล้วแถวไหนก็ตามขาหมูราชวงศ์นี้ก็ยังเป็นหนึ่งอยู่ยัง
ใช่
ใช่ครับ
คงเป็นหนึ่งแล้วเสร็จแล้วขาหมูราชวงศ์ก็ธรรมดาเหมือนที่อื่นนะฮะก็มีลูกนะฮะลูกสาวก็ออกมาสวยอีตานี่ก็ไปตบลูกสาวเข้ามาครับ
<laughs> จีบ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 
ไปตบลูกสาวเข้ามานะครับเรียบร้อยเลยนะครับเขาก็มาอยู่กินกันอย่างมีความสุขแต่ว่าทางนี้เขาก็ทำงาน
ครับ
ร้านคาซาบูก็เลยเกิดขึ้น
เกิดขึ้นครับโดย
แล้วก็ขายอาหารที่เป็นอาหารประเภท
เป็นอาหารฟิวชั่นครับมีทั้งไทยจีนแล้วก็สากลนะครับมีทั้งอีหมี่คั่วไก่นะครับมีทั้งแฮมเบอร์กสเต็กขาหมูเยอรมันเราก็มี
ครับ ครับ
นะครับหายากที่มีขาหมูเยอรมันกับขาหมูแต้จิ๋วเนี่ยมาอยู่ในร้านเดียวกัน
ใช่
เออเออใช่ใช่ใช่เพราะขาหมูเยอรมันมันจะเป็นแบบทอดให้กรอบเป็น
นะครับผม ใช่ครับ
ใช่
crispy
ใช่
ใช่ครับผม
อืม
คือร้านเขามันเป็น fusion food
ครับ
ฮะ
ที่เด็ดมากๆนี่มันเด็ดยังไงเขาถึงได้มาทำอันนี้เรามาดูพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชมท่านจะเห็นเองเลยครับอีหมี่เป๋าฮื้อจักรพรรดิครับ นี่ครับนั่นแหละฮะภรรยาเขาครับน่าไปตบมันไหมล่ะครับนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับเชื่อฟังภรรยาก็เจริญครับ
ครับผม เริ่มจาก
เส้นบะหมี่ไข่อย่างดีครับผม นะครับสั่งจากโรงงานทุกวันนะครับแล้วก็นำมาล้างน้ำเปล่ามาลวกนะครับ
ลวกน้ำร้อนซะก่อนแล้วก็ล้างน้ำเปล่านะครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วก็ผสมด้วย
ใช่ครับผม ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับผม
ซีอิ๊วขาวครับ
น้ำมันหอยครับ
ครับ
นิดหนึ่งนะครับแล้วก็ซอสปรุงรส
ครับ
ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ตัดรสนิดหนึ่ง
โรยเท่านั้นเองครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ทำให้มันเกิดรสชาติขึ้นมาในเส้นอีหมี่
ใช่ครับปรุงให้เรียบร้อย
นะเส้นนี้คือเส้นอีหมี่เสร็จแล้วก็ถึงจะใส่
ตามด้วยพริกไทยดำป่นนะครับ
พริกไทยดำป่นลงไปเคล้าให้เข้ากันอีกครับ
ใช่ครับ แล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันหมูนะครับ
แล้ว ครับ ที่ผมชอบร้านนี้มากๆทุกอย่างนะฮะทุกเมนูเขาใช้น้ำมันหมูนะฮะเมนูนี้นะฮะ
ครับ มันจะทำให้หอมนะครับ แล้วก็นัวขึ้น
ใช่มันหอมท่านผู้ชมแล้วก็กดเส้นอีหมี่อย่างนี้อันนี้ความสามารถเชฟแล้วนะฮะท่านผู้ชมที่กด
ใช่ครับ ครับต้องกระดกนะฮะ แล้วก็ทำให้
โอ้โหไม่รู้กี่กระดกกว่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ นี่ตักมา
แข็งกรอบนอกนุ่มใน
แน่นอนครับ
คราวนี้ตั้งอีก
ก็จะเป็นตามด้วยแฮมนะครับน้ำมัน
แล้วก็น้ำมันหมูใส่ลงไปเอา
มีแฮมอย่างดีนะครับแล้วก็เห็ดหอมสดนะครับ
ครับ ครับ ทอด
ครับ ให้เปลี่ยนสี แล้วก็ตามด้วยเป๋าฮื้อนะครับ ตัวนี้เป็นเกรดพรีเมียมจากเม็กซิโกเลย
นี่ไงฮะ
นะครับ ตบด้วยเหล้าจีนนิดๆให้กลิ่นหอมครับผม
ครับ
น้ำมันงาตามด้วยขาดไม่ได้ครับอาหารจีนเรา
แล้วก็ใส่น้ำมันงา ครับ
นะครับ น้ำมันหอยนะครับ
แต่งรสด้วยน้ำมันหอย
ใช่ครับ ซอสปรุงรสต่อนะครับ
ครับ
ซีอิ๊วขาวครับ
ครับ
น้ำตาลทรายเหมือนเดิมฮะตัดรส
ครับ เหยาะเลยครับ
ครับ แล้วก็น้ำให้มันมีความชุ่มชื้นนะสต๊อกหน่อยครับผม
น้ำสต๊อกใส่ลงไปหน่อยหนึ่ง ให้มันมีอย่างนี้
แล้วก็แป้งมันครับ ทำให้มันหนืดขึ้นนะครับ
ครับเหมือนเราทำราดหน้า
ใช่ครับ
ใส่ลงไปอย่างนั้นครับอืม
แล้วก็สุดท้ายก็พริกไทยป่นครับ
เมื่อมันเข้ากันดีแล้วทั้งหมดจึงโรยพริกไทยป่นลงไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเอามาราด
ใช่ครับ เอามาราดบนอีหมี่นะครับ
ครับ
ซึ่งข้างในเรายัง เรียกว่าหนึบๆอยู่ครับผม
ละอุอยู่เลย ต้นหอมผักชีโรยหน้า
โรยหน้าให้สวยครับ ตอนนี้ก็
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยของอีหมี่เป๋าฮื้อจักรพรรดิครับ
ใช่ครับ
กินกับซอสอะไรอะครับ
พริกโขครับ แบบโบราณเลย
กินกับจิ๊กโชปกติอย่างนี้
อ๋อเหรอฮะกินกับกินกับพริกโถนี่นะฮะ
ใช่ครับผม
กินกับจิ๊กโชท่านผู้ชมครับผมบอกนิดก่อนว่ามีไข่เขาที่เอามาทำเส้นแบนที่เอามาทำอันเนี้ยมาทำอีหมี่ก็ไม่เหมือนไข่ เพราะว่าเขาสั่งโรงงานพิเศษว่าอันนี้เป็นสูตรส่วนที่จะทำแล้วมันจะหอมมันจะอร่อยขึ้นมาก็ต้องไข่เยอะ
ใช่ครับ
อันนี้เลยสั่งพิเศษเลย
สั่งพิเศษแล้วก็มาส่งทุกวันครับผม
ครับ
ฮะ
เวลาทอดแล้วมันจะส่งกลิ่นหอมมากกว่า
มันจะหอมแล้วก็จะนัวมากกว่าครับผม
อ่าเห็นไหมฮะทอดเส้นนี้ต้องกรอบนอกนุ่มใน
ฮะ แล้วก็นุ่มในครับ
อันนี้ฝีมือเชฟ
ฝีมือเชฟเลยครับ เป็นเชฟก็คือพี่ชายผมเองนะครับ
อ๋ออยู่ทางด้านนี้มาด้วยนะครับนั่นนะภรรยาก็มานะครับนั่นแหละภรรยาและนั่นเชฟนะครับโอ้ภรรยาออกกล้องเก่งด้วยนะฮะมีการโบกมือด้วยนะฮะ
นี่ ทางด้านนี้ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับ
<laughs> ทอดเส้นเนี่ยเชฟต้องทอดเส้นให้กรอบนอกนุ่มในถูกไหมฮะ
ใช่
อย่างนั้นเลยอ๋อเป็นพี่ชายเองด้วยและที่ผมชอบมากเลยเชฟคือเชฟใช้น้ำมันหมู ใช้น้ำมันหมูในการทำอาหารอย่างนี้ยังไงมันก็อร่อยเพราะน้ำมันหมูคือน้ำมันที่อร่อยที่สุดในโลกครับ สำหรับผมผมพูดนะสำหรับการทำอาหาร
ใช่ครับ
อาหารจีนอาหารไทยมันใช้น้ำมันหมูมันโอเคนะครับและการเล่นไฟเนี่ยต้องเล่นให้เป็น
ครับ
ในการทำเมนูพวกนี้
อันนี้แน่นอนครับว่าเชฟนี่กระดกกระทะจนกระทั่งที่ว่าไฟต้องแรงนะครับแล้วก็ไม่งั้นข้างในก็จะไหม้นะครับ
อ่า ใช่
แต่ว่าข้างนอกยังเกรียมอยู่ข้างในเนี่ยยังหนึบอยู่เนี่ยถือว่าเป็นฝีมือของเชฟครับ
ท็อปยอดเยี่ยมมากที่ท็อปสามารถเอาพี่ชายมาใช้ได้ขนาดนี้
ครับ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ครับผมก็
ก็ช่วยกันช่วยกัน
โอ้โหอ่ะ
ครับเป็นธุรกิจครอบครัวครับ ผมก็
เป็นธุรกิจครอบครัวท็อปเยี่ยมจริงๆวันๆให้พี่อยู่แต่ในครัวอย่างเดียวท็อปสุดยอดมากลูก
ผมผมเป็นกัปตันครับ
ไม่ใช่เขาก็ช่วยกัน
ผมเป็นกัปตันเชียร์อาหารครับ
อ๋อเป็นกัปตันเชียร์อาหารอ๋อเราก็ต้องอยู่ด้วย
ครับก็เห็นผมคล่องดีครับ ก็เลยก็เลยให้มา present ครับ
อ๋อเหรออ๋อเขาเห็นเขาพูดได้ก็เลยเอามา present แล้วกัน
ครับผม ใช่ครับผม
แต่
เป็นแค่นั้นเองครับ
ไม่ใช่หรอกล้อเล่นกันสนุกสนุก
อ่ะ
ก็ดูกันทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมตัวเส้นนะเป็นไปตามที่เขาพูดเลยเพราะว่าคือพอมันเป็นเส้นมันจะเป็นเส้นบะหมี่ไข่อะทรงมันจะเหมือนเส้นบะหมี่เปาะแต่มันจะมีความนุ่มกว่าเพราะมันเป็นเส้นบะหมี่ไข่แล้วแบบแบนแต่กว้างขึ้นอีกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรากัดเข้าไปอะครับตัวขอบที่
ครับผม
เส้นนี้
อยู่ตรงข้างล่างกระทะมันจะกรอบมากแต่พลิกอีกด้านนึงคือมันจะฉ่ำเลยพอเราลาก ส้อมกับช้อนเข้าไปตรงกลางครับจะเจออีกหนึ่งรสชาติเลยเรายังไม่ต้องราดจิ๊กโฉ่วด้วยนะคุณผู้ชมครับความเค็มที่เขาใส่เราใช้คำว่าเค็มอร่อยเลยนะสำหรับเมนูนี้นะอร่อยมากอร่อยมาก
คือ อยากจะพูดถึงนะฮะอีหมี่เป๋าฮื้อจักรพรรดินะครับเมนูนี้นะครับ มีเนื้อสัตว์นะครับก็มีมี
มีแฮมนะครับแล้วก็มีเป่าฮื้อครับ
เบแฮมนะครับแล้วก็มี
เป่าเฮือ
เป่าฮื้อ
หอยหอยไม่มั่นใจ
อะไรอ่ะ
หอยเป่าฮื้อ
อ๋อหอยไม่มั่นใจ หอยเป่าฮื้อ
เป็นหอยไม่มั่นใจนะฮะเป็นหอยเป่าฮื้อแล้วก็
ครับ
อยากจะพูดถึงเส้นตรงนี้หนึ่งนะ ถ้าตับวัยรุ่นสมัยนี้ก็คือ เกินปุยมุ้ย
เกินปุยมุ้ยเส้นนะนะ
เส้นคุณเกินปุยมุ้ยคุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คือโอ้โหอร่อยมาก
เส้นอร่อยมาก
ครับ
จริงๆหนูบอกเลยนะตอนแรกเฮ้ยกะกินหอยจักรพรรดิเอ้ยหอยหอยเป๋าฮื้อจักรพรรดิเต็มที่เลยเสร็จปุ๊บอ่ะพอกินเส้นโอ้โหเส้นเหนือกว่าหอยเว้ย
อืม
เส้นเหนือกว่าหนูหนูบอกเลยว่าแต่หอย
งั้นงั้นงั้นเอาหอยมา
ไม่ไม่ไม่ หนูหนูชอบกินอะไรที่มันลองลองนิดหน่อยก็ดีนะฮะ
อ๋ออ๋ออืมอืม
เมนูนี้ครับ อีหมี่เป๋าฮื้อจักรพรรดิจากร้านคาซ่าบลู
ครับ
บอกเลยว่าเกินปุยมุ้ยนะฮะรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โอ้
ไม่หักเลย
เป็นไงครับอ่า
ท่านชอบอีหมี่หรือเปล่า ถ้าท่านชอบอีหมี่โอเคมันเป็นอีหมี่ที่ดีเลย ถ้าไม่ได้สั่งอีหมี่เป็นเป๋าฮื้อจักรพรรดิแค่กินอีหมี่ของเขาก็โอเคแล้ว
ใช่ ใช่
อืม
อีหมี่แฮมก็โอเคแล้วแต่ถ้าท่านขึ้นไปอีกหนึ่งระดับท่านมากินอีหมี่เป๋าฮื้อจักรพรรดิผมว่าท่านไม่มีคำว่าผิดหวังมันแตกต่างจริงท่านผู้ชมและเมนูนี้เวลากินอยากจะกินเออเอาอีหมี่เมื่อ
อืม
ที่นึงรอหน่อยนะครับ
รอ
รอจริงๆนะฮะสิบนาทีสิบห้านาทีเป็นได้รอ
ใช่ครับ ประมาณสิบสิบห้านาทีครับ
สิบห้านาที
ค่อยๆบรรจงครับ
ถูกต้องไหม
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกิติพงศ์ขอขอบคุณร้านคาซาบลูขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด
ครับ
มันเป็นความสุดยอดมากและที่สุดยอดร้านนี้เวลาท่านไปคาซาบลูท่านยังจะได้กิน
ครับขาหมูแต้จิ๋วสูตรดั้งเดิมครับ
ขาหมู
ของใครสูตรของใคร
สูตรของคุณแม่ยายครับ
นี่
ครับ
ขาหมูราชวงศ์ก็อยู่ที่นี่
อืมใช่ครับ
สูตรดั้งเดิมเลยจริงๆท่านผู้ชมนี่คือ
ครับเปื่อยยุ่ยเลยครับ
อืม มันมันมันแตกต่างความสามารถฝีมือสมัยก่อนที่ทำกันมาแล้วมาเจอกับไอ้สิ่งที่เขาทำเพิ่มเติมเข้าไปอีกยังมีขาหมูเยอรมันอีก
ครับ
มีขาหมูเยอรมันครับผม
กับขาหมูแต้จิ๋วและนี่ก็จะเป็นแฮมเบอร์ก
นะครับ เอ้ย ใช่
ก้อนกลมๆนี่เป็น
ใช่ครับเป็นแฮมเบอร์ก
แฮมเบอร์กอีก
แฮมเบอร์ก
สเต็กครับ
ข้าวแฮมเบอร์กเอ้ยนี่ไม่ใช่ข้าวพูดผิดไปมันฝรั่ง
เป็นมันฝรั่งกับ
เป็นมันฝรั่ง
ใช่ไหม
แฮมเบอร์ก
homemade เลยครับผม
เหมือน homemade ด้วย
ก็คือบดมือทุกวันครับ
เฮ้ยอันนี้เชื่อยากพูดตรงๆ
ทำไมอ่ะ
ไม่เพราะฉะนั้นอย่าเอากลับเดี๋ยวขอพิสูจน์
ได้เลยครับ
อ๋อขอพิสูจน์ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงถูกไหม
เดี๋ยวช่วยอาเป็นคนร่วมพิสูจน์อ่ะ
ต้องพิสูจน์
ใช่ฮะ
ขอบคุณมากลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ นี่คือการทำน้ำสลัดที่เรียกว่า Thousand Island ครับ
ใช้ทานคู่กับสลัดหรือว่าจะใช้ทานคู่กับแบบแซนด์วิชหรือใช้ทานคู่กับแฮมเบอร์เกอร์หรือพิซซ่าก็ได้ขอโทษ
ถ้าอยากจะได้เปรี้ยวมากขึ้นกว่าเดิม
เออทำไง
เก็บไว้สักเดือนหนึ่งให้มันบูด
โตเกียวไส้ครีมไข่เค็มครับ
ครับ
ของใหม่ที่กำลังจะมาแรงมากๆ
ไส้อร่อยเนียนปากมากเลย
เนื้อครีมเขานิ่มนวลแล้วก็แป้งนี่นะกรอบข้างนอกนิดเดียวแต่ข้างในนี่นุ่ม
กรอบนอกนุ่มในแบบชัดเจนเลยครับ
ไม่ต้องแล้วเจ